สวัสดีครับผม Coach J จาก JBizThai โค้ชเพื่อความสำเร็จเริ่มต้นที่ตัวคุณ ครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับช่วงนี้ กำลังสิ้นปีแล้วมีเรื่องหลายๆเรื่องนะครับก็แปลกดีปีนี้ทั้งปีก็มีเรื่องทั้งโควิดทั้งอะไรต่างๆเนี่ย แต่ที่อยากจะมาแชร์วันนี้คือว่า วันนี้ได้พอดีได้เจอคุยกับทาง เอช อาร์ นะครับที่เขาเป็นคนรับพนักงานของบริษัท ที่ทำเกี่ยวกับอาหารสำเร็จรูปอยู่แห่งหนึ่งค่อนข้างจะใหญ่มากอยู่นะครับก็ได้คุยเรื่องราวเกี่ยวกับเขาทำ เอช อาร์ นะเป็นแผนก เอช อาร์ ที่รับพนักงานเนี่ยแหละของบริษัท ที่ทำเกี่ยวอาหารเนี่ยแหละครับก็ได้เรียนรู้ได้ข้อมูลต่างๆมาค่อนข้างที่น่าสนใจนะครับอยากจะมาแชร์กันวันนี้ คือหลายๆคนจะรู้สึกว่า คือพนักงานโรงงานต่างๆเนี่ย เอ่อคือตกงานกันเยอะอาจจะงานไม่พอหรืองานอะไรพวกนี้แต่ถ้าเกิดว่าคุณเข้าไปดูในนิคมอุตสาหกรรมนะครับผมปกติผมก็จะเข้าทางนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยเยอะเข้าไปเป็นเข้าไปดูที่งานที่ตัวโรงงานบ้างเป็นที่ปรึกษาบ้างต่างๆพวกนี้ เวลาเข้าไปดูเราก็จะสังเกตดูว่าแต่ละโรงงานเป็นยังไงบ้างสถานการณ์นะครับต้องการรับคนงานเยอะขนาดไหนหรือว่ามีคนงานเอ่อถูก lay off บ้างหรือเปล่าอะไรพวกนี้ก็พอดีมีโอกาสได้คุยกับทางทางทั้งแผนกผลิตแล้วก็แผนก เอช อาร์ นะครับวันนี้ที่ไปคุยมาเป็น เอช อาร์ ของโรงงานเกี่ยวอาหารนี่แหละค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่เขาก็ เอ่อเล่าให้ฟังนะครับว่าตอนนี้สถานการณ์คือของเขาเองเขาค่อนข้างที่จะขาดแคลนคนงาน กลับกันนะคือคนงานเนี่ยเขาหาได้ยากเพราะว่าคนงานที่อยากจะมาทำงานเกี่ยวกับโรงงานที่เกี่ยวกับพวกอาหารเนี่ยจะน้อยกว่าคนพนักงานหรือว่าแรงงานที่อยากจะทำงานในโรงงานพวกอิเล็กทรอนิกส์ หรือว่าโรงงานรถยนต์ซึ่งมันจริงๆอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยจะเป็นงานที่สบายที่สุดเพราะว่า คือแอร์เย็นแล้วก็ห้องคือห้องมันเป็นห้องปลอดฝุ่นนะส่วนมากอิเล็กทรอนิกส์นะครับแล้วก็คือแอร์เย็นแล้วก็ทำงานสบายๆไม่ได้ทำงานหนักไม่ต้องยกของหนัก ยิ่ง โรงงานที่เป็นโรงงานประเภทอาหารเนี่ยที่ทำเกี่ยวอาหารเนี่ยคุณลองนึกสภาพดูเหมือนห้องครัวนะไม่ค่อยต่างกันแต่เป็นห้องครัวที่มันใหญ่มาก สภาพคือมีทั้งเรื่องกลิ่นเรื่องควันเรื่องไอน้ำเรื่องความร้อนต่างๆเนี่ยมันมีหมดเลยถึงแม้ว่าจะมีแอร์นะครับแต่ว่าคือสภาพการทำงานเนี่ย มันไม่สบายเท่ากับโรงงานพวกอิเล็กทรอนิกส์โรงงานชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆโรงงานเช่นฮาร์ดดิสก์โรงงานอะไรพวกนี้ คืองานพวกนั้นจะสบายกว่ากันเยอะเลยเทียบกับโรงงานพวกอาหารหรือว่าโรงงานชิ้นส่วนรถยนต์บางทีก็ไม่ได้ลำบากนะครับถ้าเป็นชิ้นส่วนเล็กๆต้องมาประกอบต้องอะไรพวกนี้งานก็จะง่ายๆยิ่งงาน คิว ซี งานอะไรพวกนี้จะเป็นงานที่ พนักงานเขาอยากจะหากัน คราวนี้เนี่ย เอช อาร์ เขาเขาก็บอกว่าคือของเขาเองคือ turnover ค่อนข้างที่จะเยอะมาก เพราะว่าปีเดือนเดือนหนึ่งเนี่ย คือตำแหน่งงานพนักงานเขาในโรงงานประมาณสักหกเจ็ดร้อยคน มี turnover กันรายวันเลยคือ
ในไลน์ผลิตก็
ครับ
ก็รับ
คิว ซี ผลิต
รับ
คลังสินค้าพวกเนี้ยครับ
มีไหมครับว่าจะต้องจบแบบระดับไหนปวสปวชหรืออะไร
อ๋อ ไม่ ถ้าเป็นไลน์ผลิตเนี่ยก็จะเป็นตั้งแต่ ป. หก เลยครับ
อ๋อ
ใช่ครับ จะเป็น skill พนักงานทำงานในไลน์ผลิต ทำกับข้าว ที่นี่จะเป็น เป็นครัวอะครับ เป็นเป็น
อ๋อที่นี่เป็นครัว
ใช่ครับ เป็นลักษณะทำพวกเบเกอรี อาหารปรุงสุกครับ
ส่วนมากคือแล้วได้ใช้เครื่องอะไรบ้างไหมครับที่แบบแทนคนแทนคนอะไรอย่างเงี้ย
ใช้อยู่ครับ ใช้อยู่ครับ ส่วนใหญ่ อืม ที่เครื่อง เป็นเครื่องสับ เครื่องหม้อ เอ่อ เป็นหม้อหุงข้าว เครื่องหุงข้าว พวก Tumbler พวกอะไรพวกเนี้ยครับ
เพราะว่าเวลาแพ็คอะไรมันใช้
ที่ที่เคยได้ยิน
ยังใช้คนช่างใช้อะไรอยู่ไหมฮะเหมือนที่แบบเวลาแบบ
นี่น่าจะเป็นเครื่องจักรแล้วอะครับ ถ้า ถ้าจำไม่ผิดครับ
คือถ้าคนที่เข้ามาทำนี่แล้วแล้วเวลารับนี่ต้องดูยังไงบ้างอะครับถึงเรียกว่าโอเค
ถ้าเป็น อ่า พนักงานฝ่ายปฏิบัติการ ใช่ไหมครับ หนึ่งเลยคือเรา ที่นี่มันเป็นอุตสาหกรรมที่ส่วนใหญ่อิเล็กทรอนิกส์อะครับ เพราะฉะนั้นคนที่มา เข้ามาเนี่ยค่อนข้างจะอยู่กับเรานานน้อยพอสมควร เพราะเขาไม่ค่อยคุ้นชินกับเรื่องกลิ่น เรื่องอากาศ อะไรพวกเนี้ยครับ
อ๋อ
ส่วนใหญ่เราก็ต้องจะดูเรื่องเกี่ยวกับประสบการณ์การทำงานหลัก ๆ ด้วยครับว่า อาจจะเคยผ่านโรงงานอาหารมาบ้าง อะไรเงี้ยครับ ก็จะพิจารณาก่อน
แล้วรับ จะดูว่าแต่ว่าคนสมัครเยอะไหมเยอะเกินไหม
เยอะเหมือนกันครับ เยอะเหมือนกันครับ
ที่ในนี้ก็รับอันนี้ก็รับ
แต่ก็ turnover สูงเหมือนกันครับ
อ๋อเขาก็แบบได้แบบ
ปวสที่จะรับเป็น ถ้าเป็น skill นี้จะเป็นช่างขึ้นไปอะครับ เป็นวิศวกรรม อะไรเงี้ยครับ
ช่างของรายผลิตก็ต้องที่นี่เหมือนกันป่ะครับหรือว่าที่
ใช่ครับ ที่นี่ คือที่นี่จะรับช่างที่แยกออกมานะครับ
อืม
ถ้าไม่ได้ ไม่ได้พนักงานส่วนกลางใช่ครับ
ช่างของที่นี่โดยเฉพาะเลย
จะเป็นอยู่ประจำแผนนี้ ส่วนใหญ่ถ้าเป็น operate เครื่องจักรอะครับ ครับ
turnover เยอะขนาดไหนครับอยู่กันสักกี่เดือนเนี่ย <chuckles> แบบ
โอ้โฮ <chuckles>
ไม่ค่อยทนกัน
สูงมากครับ
แต่รับคน
ไม่เกิน สาม วันครับ
รับคนไทย
คนไทยอย่างเดียวไม่มีต่างด้าวครับ
คือเข้ามาบางทีก็ สองสาม วันก็ทนไม่ไหวแล้วลาออกกันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับทางทางโรงงานเขาก็ลำบากตรงเนี้ย เอช อาร์ ที่เขาจะทำได้คือว่า ก็พยายามปรับปรุงนะครับการ ตัว process ในการทำงานในโรงงานเนี่ยสภาพแวดล้อมในการทำงานต่างๆให้มันดีขึ้นแล้วก็ที่สำคัญคือว่าเขาพยายามใช้เทคโนโลยีก็เหมือนกับของของอย่างของ ซี พี เนี่ยเขาก็พยายามที่จะลดการใช้คนลงไปนะครับโดยใช้ ตัว automation คือเครื่องจักรแทนแรงงานคนเข้ามาทดแทนค่อนข้างเยอะอันนี้ผมอยู่ในผมก็เคยเข้าไปในในในโรงงานในเครือ ซี พี อยู่เหมือนกันก็เห็นอยู่นะครับว่า เขามีนโยบายพวกนี้ค่อนข้างที่จะเยอะเพราะว่าเอ่อเรื่องคนงานที่ใช้กันในที่ที่เป็นแรงงานที่ทำงานในโรงงานอาหารเนี่ยปัญหานอกจากเรื่องเกี่ยวกับเอ่อเรื่อง ที่จะต้องมาเจอความร้อนที่จะต้องทำงานหนักอะไรต่างๆแล้วเนี่ยมันจะมีเรื่องเกี่ยวกับความถูกต้องความปลอดภัยในการทำงานต่างๆนะครับแล้วก็ เนี่ยครับเวลาเรา จะต้องผลิตอาหารเนี่ยมันจะต้องได้เหมือนเดิมรสชาติเหมือนเดิมอะไรต่างๆเหมือนเดิมพวกนี้ยังไงไม่พ้นใช้เครื่องจักร ก็จะมีความแน่นอนความแม่นยำต่างๆเนี่ยมากกว่าคนงานอยู่แล้วนะครับแล้วก็การที่คนงานแรงงานเนี่ยทำงานซ้ำๆมันก็ไม่ได้จำเป็นที่เราจะต้องใช้เป็นเป็นแรงงานไปทำนะครับเพราะว่าแรงงานเองเนี่ยสามารถที่จะทำงานที่มันมีมูลค่าเพิ่มได้ได้มากกว่าเพราะฉะนั้นนโยบายเขาก็เลยคือว่า ในตำแหน่งงานที่ต้องทำงานซ้ำๆทำงานหนักทำงานที่มันมีอันตรายเนี่ยเขาพยายามจะโยกคนนะครับเอาเครื่องจักรมาแทนแล้วก็โยกคนไปทำงานในตำแหน่งที่มันได้มูลค่าเพิ่มมากกว่าคือทำงานแล้วมันได้ได้มูลค่าเพิ่มดีกว่าที่คุณจะไปนั่งทำงานซ้ำๆทำงานที่มันไม่ปลอดภัยทำงานที่มันเหนื่อยทำงานที่มันมีโอกาสเสี่ยงต่างๆทางโรงงานหลายๆโรงงานในนิคมอุตสาหกรรมก็มาแนวเดียวกันเนี่ยนะครับว่าต้องการเครื่องจักรที่จะแทนแรงงานคนโดยเฉพาะอย่างที่บอกว่าโรงงานเกี่ยวกับโรงงานอาหารเนี่ยก็จะมีปัญหามากกว่าเพื่อนเลย นะครับอย่างโรงงานอุตสาหกรรมโดยทั่วไปถ้าเราเข้าไปในนิคมอุตสาหกรรมก็แล้วแต่ที่นะครับว่า นิคมอุตสาหกรรมแต่ละที่เขาจะเป็น เป็นนิคมอุตสาหกรรมที่เน้นกันคนละ อุตสาหกรรมอย่างเช่นนิคมอุตสาหกรรมโรจนะเน้นเรื่องเกี่ยวกับพวกผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์อย่างเงี้ยเกี่ยวโรงงานรถยนต์ก็อาจจะต้องไปแถวชลบุรีชิ้นส่วนรถยนต์อะไรพวกนี้นะครับเขาก็จะมีแบ่งๆอยู่ว่ากลุ่มไหนเขาจะทำอะไรนิคมไฮเทคก็จะเป็นชิ้นส่วนก็จะมีเรื่องอาหารเรื่องอะไรหลายๆอย่างนะครับนวนครอะไรพวกนี้ ก็ ผมบอกได้ว่างานจริงๆแล้วถ้าไม่ได้เกี่ยงเนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะแต่ว่าอย่างโรงงานที่ผมไปเนี่ยเขารับแต่เขาไม่เขารับแต่คนไทยอย่างเดียวเลยนะครับ ก็ไม่ได้รับแรงงานต่างด้าวอะไรพวกนี้ก็จะเจอปัญหา turnover ค่อนข้างที่จะเยอะ เพราะโรงงานในนิคมก็หลายๆโรงงานก็หาคนอยู่ตอนนี้สถานการณ์เกี่ยวกับ การผลิตชิ้นส่วนอุตสาหกรรมรถยนต์เนี่ยฟื้นขึ้นมาเยอะมาก นะครับออเดอร์ค่อนข้างจะเต็ม ใครเขาบอกว่ามันเหมือนเมื่อประมาณสักเหมือนปลายปีที่แล้วต้นปีแล้วนะครับกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับที่ผม ได้ได้เข้าไปดูคือโรงงานลูกค้านี่ทำพวก เครื่องจักรที่ใช้สำหรับอุตสาหกรรมรถยนต์เนี่ยแหละอย่างเช่นเครื่องเครื่องประกอบเครื่องอะไรต่างๆที่ประกอบชิ้นส่วนรถยนต์พวกนี้ครับเขาก็จะมีออเดอร์เข้ามาเต็มแล้วครับช่วงนี้ก็ดูเหมือนว่าเอ่อออเดอร์อะไรต่างๆเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยค่อนข้างจะดีขึ้นนะครับแล้วก็อย่างที่เคยเล่าไปว่า เอ่อคนที่รู้จักเนี่ยที่เขาทำพวกอาชีพที่เกี่ยวข้องกับ การอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพการแพทย์หรือว่าอะไรต่างๆพวกนี้ก็ค่อนข้างจะดีมากนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ได้ข่าวมาเพราะว่าลูกค้าเนี่ยของผมเขาทำส่งออกตอนนี้ค่า freight ค่าเรือ ค่าที่ขนส่งทางเรือนะครับก็ค่อนข้างที่จะแพงมากเพราะว่าตู้คอนเทนเนอร์มันค่อนข้างจะขาดแคลน ตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยไปอยู่ที่จีนหมดนะครับช่วงนี้เวลาใครจะ quote freight ก็ต้องระวังตรงนี้ด้วยเวลาจะเสนอค่า freight ไปให้ลูกค้าเสนอเป็น ซี เอฟ อาร์ ซี แอนด์ เอฟ หรือว่า ซี ไอ เอฟ เนี่ยแหละที่จะต้อง ดูค่า freight ให้ดีส่วน transit time ถ้ามีตู้นี่มันอาจจะคือตู้มันใช้เวลาในการขนส่งเนี่ยเท่าเดิมแต่ว่าตู้อาจจะหายากขึ้นทำให้ราคามันค่า freight มันสูงขึ้นนะครับช่วงนี้ ก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าในวิดีโอหน้านะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ